เจออีกแล้วเธอคนเดิมที่ทำให้ใจสั่นเอาอีกแล้วก็เธออีกแล้วมาทำให้หัวปั่นทั้งที่ไม่เคยเลยแค่ให้ใครเข้ามาวุ่นวายทำใจฉันปวด ฉันอีกแล้วที่คิดถึงกับใจทุกวันงงอยู่นานไม่แค่หนึ่งครั้งมันทำให้ไหวหวั่น ทำไมต้องเธอเอาไม่เข้าใจแล้วต้องทำไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ รู้ว่าทำไมน่ารักน่าชังน่าเอ็นดู ทำไงนะถึงจะได้ทักทายเธอว่ามาบู ไม่รู้จะห้ามใจตัวเองยังไง ก็ที่เธอทำกับฉัน Blow my mind คนแต่เธอไม่ไหวเธอมาทำให้ใจละลาย แย่ละไม่ทันละต้องทำยังไงนะ Blow my mind รับผิดชอบได้ไหมใจฉันมันจะหาย My mind ก็เธอมาทำให้คิดถึงจนหัวเธอจะรักเลย
Blah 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 blow my mind, my face, my head. But I just wanna say don't break my heart. เธอและอันตรายเลยฉันรู้ได้ด้วย sense แต่ดันเอาใจลงไปเล่นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วซะงั้นน่ะ
แค่ต้องการทักทายถ้าเธอทำให้ตายจะคงแย่ก็ได้
ใครจะรับผิดชอบนะใครมันจะผู้รับผิดไปฉันจะรับชอบชนะได้เปล่า
รู้ว่าทำไมน่ารักน่าชังน่าเอ็นดู ทำไงนะถึงจะได้ทักทายเธอว่ามาบู ไม่รู้จะห้ามใจตัวเองยังไง ก็ที่เธอทำกับฉัน Blow my mind คนแต่เธอไม่ไหวเธอมาทำให้ใจละลาย
อย่าละไม่ทันละต้องทำยังไงนะ
Blow my mind รับผิดชอบได้ไหมใจฉันมันจะหาย My mind ก็เธอมาทำให้คิดถึงจนหัวเธอจะรักเลย แค่เธอยิ้มมามันก็ทำให้แทบตาย ช่วยหยุดน่ารักสักนิดที่จะฉันขอ และอย่าต้องรอขอฉันรักเลยได้ไหม Blow my mind คนแต่เธอไม่ไหวเธอมาทำให้ใจละลาย
อย่าละไม่ทันละต้องทำยังไงนะ
Blow my mind รับผิดชอบได้ไหมใจฉันมันจะหาย My mind ก็เธอมันทำให้คิดถึงจนหัวใจจะรักเลย
เน่เน่โอ้โห น่ารักสุดสนเท่มากความสามารถ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาล่ะ ให้สาวๆ ทั้ง เจ็ด คนวงมินดี้
ครับได้ไป
แนะนำตัวเลยดีกว่า
อ่ะ
สวัสดีค่ะ MINGMINGMINDY ค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะ เกตมินดี้ค่ะ สวัสดีค่ะ PRAEWMINDY main dance ค่ะ
สวัสดีค่ะ ILENEMINDY main rap กับ dance ค่ะ สวัสดีค่ะ MUKKIMINDY main vocal กับ main dance ค่ะ
เออเลิศ
สวัสดีค่ะ
มาเลยลูก
HONGPAOMINDY main dance ค่ะ
สวัสดีค่ะ PANGJANGMINDY main vocal ค่ะ
เอ๊และนี่คือทั้งเจ็ดสาวนะคะวงมินดี้นั่นเองนะคะ
เจ็ดสาว
อยากจะรู้แล้วเรามาพูดคุยกันเลยดีกว่า
ครับผม ได้ครับ
ว่าสาวๆวงมินดี้เนี่ยมีการเตรียมตัวฝึกฝนมา
ครับ
จนวันนี้เราได้เดบิวต์แล้วยังไงบ้างอืมใครจะตอบ
อ่า ก็ ก็คือเจลต้องขอบอกกันแล้วกันว่า
อ่า
มันอดพูดไม่ได้จริงๆ
ทำไมอ่ะ
คือด้วยความที่เราอ่ะนะฮะอยู่กับน้องๆมาตั้งแต่ตอนน้องๆแข่งรายการโบโยไมครับผมก็เรียกว่าเห็นทั้งตลอดช่วงเวลาที่น้องยากลำบากตั้งแต่ตอนน้องซ้อมออดิชั่นมาจนถึงวันนี้นะฮะก็เก่ง
จ้ะ อ่า อืม ภูมิใจเนาะ
มากๆภูมิใจมากๆครับผมหกคนนี่คือเก่งมากแล้วก็อีกน้องอีกหนึ่งคนนะน้องก็ผ่านการออดิชั่นแล้วก็ฝึกฝนมาอย่างหนักเหมือนกันมาเสริมทัพเป็นเจ็ดคนที่ลงตัวมากๆเก่งมากๆค่รับทุกคน
อืม เหรอ ใช อ่ะ มุกมุกกี้กับเกรซเป็นไงบ้างคะสำหรับความรู้สึกวันนี้ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการแล้ว
วันนี้ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นครั้งแรกที่หนูได้มี เอ็ม วี เป็นของตัวเอง มีเพลงเป็นของตัวเอง
จ้ะ
แล้วก็ได้มี
อืม
debut stage เป็นของตัวเองค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขมาก
นี่
ๆ เลยค่ะ
ค่ะเกรซล่ะคะ
ค่ะหนูก็เอ่อดีใจมากๆค่ะแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่หนูรักมาตั้งแต่เด็กค่ะ เพราะว่าหนูเนี่ยชอบร้องแล้วก็ชอบเต้นมากๆ
อืม
ก็ไม่คิดว่าจะมีซิงเกิลแรกเป็นของตัวเองก็ฝากเพลง Blow My Mind ด้วยนะคะ
นี่ อย่างที่เจเลอร์บอกว่าได้เห็นพัฒนาการของทั้งเจ็ดสาวมาโดยตลอด
ครับผม ถูกต้องครับ
แล้วก็ความมุ่งมั่นของพวกเธอ การฝึกฝนนี่หนักขนาดไหนแพงจังพี่อยากจะรู้จังเลย
ก็เพลงนี้พวกเราฝึกมากันประมาณ สอง เดือนค่ะ
อ่า
ใช่ บรรยากาศในการซ้อมก็สนุกสนานตามภาษามินดี้ค่ะ แต่ก็จะมีอุปสรรคบ้างค่ะ แบบว่าบางทีพวกเราทะเลาะกันหรือว่ามีความเหนื่อยล้าเข้ามาค่ะ
อืม อือหือ
แต่สุดท้ายพวกเราก็ให้กำลังใจกันจนออกมาเป็น Blow My Mind ที่พวกเราคาดหวังไว้ค่ะ
เก่งมากครับบอก
อ๋อก็จริงเนาะอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับความพยายามเนาะความเต็มที่ของน้องๆด้วยนะคะ วันนี้ซิงเกิลแรกแล้วเจเลอร์
เป็นไงบ้ เพลงเมื่อสักครู่นะฮะผมชื่อเพลงว่าโบ
Blow
ไมมาพูดพูดดังๆหน่อยดิแบบภูมิใจชื่อเพลงว่าอะไรนะ
My ได้ได้
Blow my mind.
เออ
อ่ะ บอกเนื้อหาให้แม่ฟังหน่อยสิลูก
ครับ
ได้ค่ะ
เออ
เพลงบัวใบไม้ก็คือจะแปลว่าหัวระเบิด
หัวระเบิด
ใช่
ระเบิดจากอะไร
เอ่อคลั่งรักเขาจนหัวแทบจะระเบิดเลยค่ะ
อ่าคุณแม่ข้างหน้า
แบบ
อ๋อ <laughs> เราเจอเขาเหมือนแบบว่าเวลาแบบเราเจอเขาอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ แล้วแบบว่าเฮ้ยเราอยากได้คนนี้มากเลยแบบเขาระเบิดสมองเราอย่างนี้เลยใช่ป่ะ
ใช่แบบคลั่งรักมากคิดถึงเขามาก
จะนั่งจะยืนจะเดินจะกินก็คิดถึงเขามากๆประมาณนี้
ใช่ฮะ ใช
อ่า
่ อ่าแล้วเพลงโบไมไมอะครับผมเป็นเพลงแบบแนวไหนครับเป็นสไตล์ไหน
ค่ะก็ Blow My Mind นะคะ จะเป็นเพลงแนว T-pop ค่ะ ซึ่งจะมีความแบบมีกลิ่นอายฮิปฮอปของพวกเราทั้ง เจ็ด คนค่ะ แล้วก็ทางพี่โปรดิวเซอร์นะคะ
จ้ะ
พี่เบนซ์วรเชษฐ์นะคะ เขาก็เห็นเอ่อบุคลิกภาพของพวกเราแต่ละคนว่ามีความแบบแสบซ่าซนแล้วก็เท่อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เลยออกมาเป็นเพลงนี้ค่ะ แล้วก็ในแต่ละ part นะคะก็พี่เขาเนี่ยทำให้เราแบบ
ครับ
shine ความสามารถของเราออกมาได้เต็มที่ด้วยค่ะ ทั้ง part ร้อง part เต้นแล้วก็ part แรปค่ะ
คือเรียกได้ว่าแสดงความเป็นตัวตนของเจ็ดสาวออกมาอย่างเต็มที่เลย
แต่เห็นครบเลยนะเมื่อกี้นะ
อือหือ
เก่งว่ะ อยากพูดคำนี้สักสิบรอบ
เออ
ใช่ไหม
เก่งไหมคะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยค่ะ เก่งเนาะ และที่สำคัญคือในส่วนของท่อนแรปใช่ไหม
อ่า
เรามีเขาเรียกว่าตัวท็อป
ตัวท็อป
ตัวบิดา
ตัวบิดา
ของวงการแรปพี่อัตตา
ของวงการแรปที่อัตตามาช่วยทำด้วย
พูด เออพูดถึงหน่อยสิคะ เป็นไงบ้างกับการร่วมงานพี่อัตตาคะ
ครับ
ก็นะคะการได้เรียนแรปกับพี่อัตตาเนี่ยทำให้แบบว่าพวกเรามั่นใจมากขึ้น แล้วก็ได้ up skill การแรปมากขึ้นค่ะ ทั้งการออกเสียงการใช้โทนเสียงที่ถูกต้องนะคะ
หรอ
ใช่ค่ะแล้วก็พวกเราได้ความเท่กับความฮิปฮอปมาจากพี่เขาด้วยค่ะ
อืม
และอยากจะบอกว่าวันนี้พี่เขามาด้วยนะคะ
เออฮะ ยังมาไม่ถึงค่ะ
ยังมาไม่ถึงรถติด
รถติดอยู่หน้าพารากอนนิดเดียวลูกเดี๋ยวมา นะลูกนะเออ
นะครับผม อ่า
แต่ว่าเขาส่งกำลังใจมาให้หนูๆแล้วเรียบร้อย
ใช
เพราะงั้นเออ
่
เราต้องโชว์โชว์สเต็ปแรปนิดนึงไหม
ได้ไหมท่อนนั้นเลย
เออ ใครเป็นตัวแทนดี
ท่อนนั้นเลย
ใครเป็นตัวแทน อ่ะโอเคลูก
โอเค
Blow my mind, my hips, my head, but I just wanna say don't break my heart. เธอน่ะอันตรายและฉันรู้ได้แต่เส้นเส้นเอาใจลงไปเล่นยกเส้นเลยสิงั้นน่ะ
โอ้
โห สุดยอดอ่ะ
นอกจากการแรปแล้วเมื่อกี้ตอนแนะนำตัว
จ้ะ
สามภาษา
อือหือ
พี่อยากฟังเพลงนี้เป็นภาษาจีน
member จีน member จีน
ค่ะ
มินเน่
ขอได้ไหม หนึ่งท่อน
ได้ค่ะ แต่ว่าอยากให้ได้ฟังเวอร์ชันภาษาไทยก่อนดีไหมคะ
โอเค ได้ครับผม
อืมจากใครล่ะลูก
มุกิค่ะ
โอเค
<laughs>
ได้เลยค่ะ เออคุณคะทำไมน่ารักน่าชังน่าเอ็นดู ทำไงนะจึงจะได้ทักทายเธอว่ามาบู
โอเคอันนี้ภาษาไทยแล้ว
ภาษาไทยแล้วฮะ
มาถึงเวอร์ชันภาษาจีนบ้าง
ภาษาจีนมา
ได้ค่ะ 对不起，你怎么怎么很可爱呀？请叫你一声宝贝，可以可马布。
ว้า
International เรียกได้ว่ามาอินเตอร์ซะแล้ว
ว น่ารักน่ารักอีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกว่าเมื่อสักครู่นี้ก็มีการตอนที่แนะนำตัวก็มีการบอกว่าเอ้ยเป็นแบบ
ครับ ครับ
main dance main dance เราต้องมาถึงท่าเต้นกันแล้วล่ะอ่า
ใช่ อ่า อย่างที่พี่บอกพี่ชอบท่าท่อนฮุก พี่อยากเต้นท่านี้เป็น
ค่ะ
พี่ต้องทำยังไง
พี่ก็ไปดูวนๆไปค่ะแล้วก็แกะท่า
มีชื่อท่า ขอบคุณครับ ชื่อท่ามีชื่อท่าไหมฮะ
สอนเลยค่ะ มีค่ะ
อ่า
ชื่อท่าว่า blow ค่ะ
bro
แล้ว
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ก็คือแบบหัวระเบิดแบบโอ้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า สอนพี่หน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
จังหวะไหนคะจังหวะไหนมา
ค่ะ เดี๋ยวหนูจะเป็นคนสาธิตท่าเต้นให้ดูนะคะ
ครับ
แต่ว่าพี่มุกกิจะเป็นคนอธิบายท่าเต้นค่ะ
โอเครู้เรื่อง
โอเค
ท่าแรกเลยนะคะ เราก็จะกำมือเป็นนิ้วโป้งเงี้ยค่ะสองข้าง
ค่ะ
แล้วก็เอามากดไว้ที่หัวค่ะ
โอเค
ที่ศีรษะ
อ่าฮะ
แบบบีบแบบโอ๊ยคลั่งมากจนหัวแทบจะระเบิด จนเราหัวหมุนค่ะ ไปทางด้านซ้ายไปขวาค่ะ
โอ้โห
แล้วเราก็มีการสั่นหัวดิกๆค่ะ เพราะว่าโอ๊ยมันคลั่ง
เอออย่างนี้น่ารักอ่ะ
ใช่ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำมือเป็นท่าอุ้มลูกค่ะ <laughs> เป็นท่าอุ้มลูกนะคะสองครั้งค่ะหนึ่งสองแล้วก็ทำเป็นรูปหัวใจค่ะ แล้วก็ชูมือขึ้นค่ะ แล้วก็หมุนเอ้ยไม่ใช่ค่ะ <laughs> ชูมือขึ้นนะคะ แล้วก็ทำเป็นท่าเหมือนละลายค่ะ เพราะว่ามันร้องว่าละลาย
อ่า
แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำฟรีสไตล์ค่ะ เป็นท่าแย่ละไม่ทันละต้องทำยังไงนะ แล้วเราก็ทำท่าเหมือนเดิมเลยค่ะ เป็นท่าปวดหัวแล้วก็หมุนหัวค่ะ
อ่า
ดีดีดิ้งหลังจากนั้นนะคะ เราก็เท้าใส่เอวค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ย่อ
ยืด
แล้วก็ยืดค่ะ ไม่ไม่ใช่ค่ะ <laughs> แล้วก็ย่อ แล้วก็ปัดไหล่นิดนึงค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอานิ้วสองนิ้วเนี่ย ชี้ที่หัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มีติ๊งแบบอุ๊ยนึกอะไรออกแล้ว หลังจากนั้นเราก็เดินค่ะ
อืม
เป็นเดินไปหาคนที่เราคลั่งรัก
อ๋อ
เออ เดินกับเธอมาทำให้คิด จนหัวกระแทกหัวนิดนึง จนจะละเบิดโป้งแล้วก็บอมออกมาเลยค่ะ
โอ้
เพราะว่าคลั่งจนแทบจะระเบิดเลยค่ะ
อ่า
อ่าลองให้พี่ดูแบบ
ขอเต็มเต็มอีกทีได้ไหมลูกเต็มเต็มอีกทีได้ไหมลูกอ่ะ
อีกทีได้ไหมฮะ
ได้เลยค่ะ
มา
หนึ่ง สอง สาม
Blow my mind ครั้นจนทนไม่ไหวเธอมาทำให้ใจละลาย แย่ละไม่ทันละต้องทำยังไงนะ Blow my mind รับผิดชอบได้ไหมใจฉันมันจะหายมาไหมก็เธอมาทำให้คิดถึงจนหัวแทบจะระเบิด
เย้ สุดยอด น่ารัก เสียงดี เมื่อกี้ร้องสดๆเลยนะ
อยากเลย ใช่
แบบไม่ได้เตรียมกันด้วย เสียงตอบรับและนี่เป็นครั้งแรกที่เราได้ชมเอ็ม
ใช่ครับ
วี Blow My Mind พร้อมกันเลย
ครับผมผมก็เพิ่งได้ดูเหมือนกัน
ดีมากเลยอ่ะ
ดีมาก
น่ารักมากๆ แล้วก็แบบมีความซุกซนแบบ คือหวานซ่อนเปรี้ยวเท่เต็มไปหมดเลย
อยากรู้แล้ว
อืม
เป็นไงบ้าง เอ็ม วี นี้รู้สึกไงบ้างฮะหลังจากชมเอ็มวี
อ่ะถามความรู้สึกแต่ละคนดีกว่า
ก็จะบอกเลยว่าชอบมากๆเลยว่ามันออกมาดีกว่าที่พวกเราคิดมากๆเลยค่ะ
จ้ะ
ในวันที่พวกเราถ่ายทำนะคะ พวกเราก็ทุ่มเทกันสุดๆเลยค่ะ พอได้เห็นผลงานตัวเองก็หายเหนื่อยเลยค่ะ
ค่ะ เนาะตีสี่ถึงตีสี่
คุ้ม
เออแต่ดูทุกคนไม่เหนื่อยเลยนะใน เอ็มวีอ่ะ
จริง Energy ไม่ตกเลย
เต็มที่จริงๆใช่ เป็นไงบ้างหมิงหมิงล่ะ เฮ้ย น้ำตาคลอเลยหมิงหมิงเออ โอ้อยากรู้ความรู้สึกตอนนี้จังเลยหมิงหมิงลูก รู้สึกยังไงบ้าง
ขอซับน้ำตาแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
<laughs>
เก่งเพราะมาก
โอ้โห
ครับ
นี่เป็นความรู้สึกจากใจเลยเนาะ เป็นไงคะตอนนี้
ก็เอ่อดูไปแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะแบบน้ำตาไหลออกมาค่ะแบบว่าเหมือนเราได้เห็นว่าเออสิ่งละสิ่งที่เราทำมามันแบบประสบความสำเร็จแล้วนะระดับหนึ่งแล้วก็พอได้ยินเสียงเอ่อทุกคนที่มาในวันนี้กรี๊ดให้พวกเรามันรู้สึกแบบดีใจแล้วก็รู้สึกคุ้มค่ากับสิ่งที่เราพยายามกันมามากๆเลยค่ะแล้วก็ดูไปมันซึ้งไปค่ะ <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
เออ ขอเสียงปรบมือให้กับมินดี้ด้ว
เก่งมากเลยนะ
ย
อ่า แล้วเราก็ได้รู้แล้วว่าพระเอก เอ็ม วี ของน้องๆคือใคร
ใช
อ่า
่
ถามหน่อยดีกว่าร่วมกันกับน้องชีครั้งแรกเป็นไงครับ
เป็นยังไงบ้าง อ่า ใครตอบ อ่าแพงจัง
พี่ชีน่ารักแล้วก็ friendly มากเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พวกหนูเห็นตอนที่พี่เขาถ่ายอยู่แบบพี่เขาตั้งใจมาก แล้วก็เก่งมากค่ะแล้วออกมาดีมากค่ะ
อือหือ อืม นี่ข้างนู้นหมิงหมิงว่าน้ำตาไหลแล้ว ข้างเนี้ยแพงจังก็น้ำตาคลอเหมือนกันนะ รู้สึกยังไงบ้างลูกวันนี้ หลังจากที่ได้ดู เอ็ม วี แล้ว
มันแบบปลื้มค่ะ
อืม เราทำสำเร็จแล้วเนาะ ใช่ป่ะ เรามีเอ็ม
ค่ะแบบ
วี เป็นของตัวเองนี่มันยิ่งใหญ่นะ ถูกไหมอืม อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆไหมคะ
ขอบคุณมินดี้ทุกคนที่ support มินดี้มาตลอดนะคะ
อืม <laughs> เออ
เก่งมากแล้วเก่งแล้ว
ซึ้งซึ้งซึ้งอืม <laughs> น่ารัก
นะครับ ครับผม
ไหนเป็นวิตามินไง เราเป็นวิตามิน
Daily Energy บอกเพื่อนสิว่าอย่าร้องนะ บอกเพื่อนบอกเพื่อน
อย่าร้องนะ
เดี๋ยวนะ อย่าร้องนะ หันไปหมิงหมิงก่อน หนูหันไปหมิงหมิงเลย
หยุดร้องนะ
น้ำตาน้ำตาแห้งแล้วค่ะ
นะครับผมวันนี้นะฮะหกโมงเย็นนะฮะผมอย่าลืมไปดู
เอ็ม วี เต็ม
ดีด้วยนะครับผมในช่อง YouTube ของ BDLMD นะฮะ
สวัสดีค่ะ MINGMINGMINDY ค่ะ main vocal ค่ะ
สวัสดีค่ะ GRACEMINDY ค่ะ main dance ค่ะ สวัสดีค่ะ ILENEMINDY main vocal main dance กับ main rap ค่ะ
สวัสดีค่ะ MUKKIMINDY main vocal กับ main dance ค่ะ
สวัสดีค่ะ PRAEWMINDY main dance ค่ะ
สวัสดีค่ะ PANGJANGMINDY main vocal ค่ะ
สวัสดีค่ะ HONGPAOMINDY main dance ค่ะ
เอาพูดถึงงานนี้หน่อยเห็นว่า เอ็ม วี เอ็ม วี นี่เป็นอันแรกของเรา ใครเป็นตัวแทน
ก็ เอ็ม วี นี้นะคะก็เป็นงาน เอ้ย เป็นงานแรกของเราเลยค่ะ ที่ได้มาทำด้วยกันทั้ง เจ็ด คน ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่แบบเป็นความฝันของพวกเราทั้ง เจ็ด คนเลย ที่ต้องการที่จะมีเพลงเป็นของตัวเอง ต้องการที่จะมีเวทีเป็นของตัวเอง และตอนนี้พวกเราก็ทำมันสำเร็จแล้วค่ะ ก็รู้สึกตื้นตันใจแล้วก็มีความสุขมากเลยค่ะวันนี้
เห็นว่าสาวๆมี อ่ะ ร้องไห้
หน่อย
เออตื้นตันใจ
ค่ะก็คือตอนที่ดู เอ็ม วี ค่ะ ตอนแรกก็เออสวยดีรู้สึกแบบเออถูกใจเราแต่ว่าพอดูไปดูมามันรู้สึกว่าแบบกระทบต่อมน้ำตาค่ะแบบว่า โอ้ ทำไมมันเกิดอาการน้ำตาแบบนี้ก็เลยรู้สึกซึ้งแล้วก็ดีใจมากๆที่แบบ เหมือนเราเห็นแบบอยู่ๆก็เห็นช่วงเวลาที่ผ่านมาว่าเราผ่านอะไรกันมาบ้างค่ะ ก็เลยร้องไห้ออกมา
หายเหนื่อยไหมคะกว่าวันนี้มาถึงแล้วหายเหนื่อย
ก็
ซ้อมกันมา
ใช่ค่ะรู้สึกว่าหายเหนื่อยมากๆเลยค่ะ พอแบบเห็นคนมาเยอะขนาดนี้แล้วก็แบบมีพี่ๆมาถามพวกหนูด้วยใช่ค่ะ
กำลังใจเยอะมากนะวันนี้
คนกรี๊ดเยอะมาก
เป็นยังไงบ้างคะมาทั้งครอบครัวเพื่อนๆมากันเยอะเลย
ใช่ค่ะ ครอบครัวแต่ละคนคือมากันเป็นสิบคนเลยค่ะ แบบมาให้กำลังใจเต็มที่ค่ะรู้สึกมีกำลังใจแล้วก็สนุกมากค่ะวันนี้
ก็อยากจะขอบคุณมินดี้ทุกคนนะคะ ที่คอย support เรามาโดยตลอดนะคะ พวกเราก็ดีใจมากนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
พูดถึงซิงเกิลเราที่ปล่อยออกมานะคะ ชื่อเพลงแล้วก็การทำเนี่ยมันความยากง่ายมันอยู่ตรงไหน
ก็เพลงซิงเกิลแรกของเรานะคะเพลง Blow My Mind ก็อยากจะบอกว่ามันยากทุกขั้นตอนเลย ตั้งแต่แบบอัดเสียงตั้งแต่การซ้อมแล้วค่ะอัดเสียงก็ยากเพราะว่าแบบเพลงแบบเป็นเสียงกลางมากตกตกสูงก็สูงค่ะ แล้วแบบพวกเราก็สู้ชีวิตมากค่ะ แต่ว่าตอนอัดเสียงก็ออกมาดีค่ะ แล้วก็ซ้อมเต้นก็ยากเหมือนกัน ยากยังไงแถว
กันใช่ไหม
ใช่
ทุกคนจะมีลายเต้นที่ไม่เหมือนกันค่ะแบบว่าคนละสำนักเลยค่ะเจ็ดคนเจ็ดสไตล์เลยค่ะ ซึ่งแบบต้องได้คุณครูมาช่วยแบบตบๆให้ค่ะ จนได้มาเป็นท่าเต้นที่สมบูรณ์แบบแล้วก็พร้อมพร้อมเพรียงกันเลย
พูดถึง character เราที่มังกรเนี่ย ชอบไหมแบบมีความซนปนเท่เราชอบไหม
ชอบมากค่ะ
ตอนที่เห็นแบบ แต่ตอนที่แบบพวกหนูเห็นมังกรครั้งแรกก็คือแบบเอ้ยคนนี้เกสเอ้ยคนนี้ใครคือแบบรู้เลยว่าเป็นใครค่ะรู้สึกว่าแบบมันตรงกับ character พวกเรามาก
ใช่ค่ะ
ก็แบบ เป็นสไตล์
ใช่
จริงๆ คือมังกรเนี่ยทำมาจาก character พวกเราโดยตรงเลยค่ะ เขาก็จะเหมือนมีถามว่าพวกเราเนี่ยมีเป็นยังไงบ้าง แล้วก็แบบถามจากเพื่อนด้วยว่าพวกเราเนี่ยเป็นยังไงเห็นแบบแต่ละคนเป็นยังไง ก็เลยมังกรเนี่ยก็ทำมาจากเป็น character ของพวกเราโดยตรงเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พูดถึงคนที่เอามาเล่น เอ็ม วี หน่อยเป็นไงบ้างถึงเรื่องคนนี้พระเอก เอ็ม วี ของเรา
ก็อยากจะบอกว่าพี่ชีจาก เจ็ดแปดเก้า นะคะ พี่เขา เก่งมากๆค่ะ พี่เขาทำงานเป็น professional มากเลยค่ะ ก็คือทำงานไวมาก แล้วก็ friendly มากๆ ก็คือคุยกับพวกเราด้วย แล้วก็ทำงานด้วยค่ะ ก็คือเก่งมากๆเลยค่ะ
ถ่ายทำมีสั่นคลอนกันไหม
โอ้โห
มีค่ะ
แบบแรกๆยังไม่ค่อยชินค่ะแบบว่าเป็น เอ็ม วี แรกด้วย
ใช่
จะบอกว่าคือแบบรู้สึกว่าพี่ชีเขา character ค่อนข้างที่จะแบบตรงกับ concept เอ็ม วี ของพวกเราแบบว่าเขามีความเป็นหนุ่มแบบขี้อ้อนขี้เล่นมีความน่ารักแต่อีกมุมนึงเขาก็มีความแบบขรึมๆเท่ๆอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะก็เลยรู้สึก
ใช่
เออเข้ากับเพลงนี้
ท่านี้ ท่าพูดกับหัว
เฮ้ยคือตอนแรกพวกเราอะทำหัวไม่เหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปซ้ายก่อนบางคนลงหลังก่อนอะไรอย่างงี้ก็แบบต้องมาตบๆกันค่ะ ใช่ค่ะจะบอกว่าคอเคล็ดด้วยค่ะ
ใช่
อยากจะให้ฝากอยากจะให้ฝากค่ะ ใครเป็นตัวแทน
ยังไงดีคะ
เป็นตัวแทนฝากก็ได้ค่ะ
ค่ะก็ฝากเพลงซิงเกิล ค่ะก็ โอเคค่ะ ค่ะก็ฝากเพลงซิงเกิลแรกของพวกเราด้วยนะคะ พวกเราเนี่ยตั้งใจฝึกซ้อมกันมากๆ ก็ฝากติดตามเพลง Blow My Mind ค่ะ ก็มาชม เอ็ม วี กันเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สามารถติดตามพวกเรานะคะได้ทาง mindy underscore th ค่ะ จะเป็น Instagram Twitter Facebook ก็ mindy เหมือนกันค่ะ สามารถ search ว่า mindy ได้เลยค่ะ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ฟังเพลงของพวกเราได้แล้วทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น เออไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็น YouTube เออ
Spotify Apple
YouTube Spotify แอปฟังเพลงต่างๆ อะไรอย่างนี้ค่ะ ฝากตัวด้วยนะคะ
เปิดนะคะ
ขอบคุณค่ะ ฮัทถึง
ได้แล้วใช่ไหมคะ ขอขอภาพนิ่งนะ สองสามสองสามสวยมากน่ารักมากโอเคเลิศเลิศเลิศ
โบมามาไหม
ใหญ่ไป
ขยับขยับหน่อย เดี๋ยวขอกล้องนี้นะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม กล้องนี้กล้องนี้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ